เอา
สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊บจุ๊บเมื่อดีเจภูมิบุกบ้านสวนพ่อเท่งเถิดเทิงร้องเพลงคู่กับพ่อเท่งครั้งแรกของดีเจภูมิที่มาร้องเพลงอาสนุกขนาดไหนไปไปดูกันเลยก่อนไปก็จะลืมกระทืบไลค์ด้วยครับไปดูกันเลย
เอา
ดีเจภูมิจะร้องเพลงพ่อเท่งกับดาวรุ่งแฮ่
แล้วครับเลยแล้วเมื่อกี้ต้องร้องเหรอครับใช่
ที่ดนตรีเลยไปไปเท่งเริ่มต้นให้ใหม่ ดนตรีไม่ถึงไหนเลยจะร้องแล้วดีเจภูมิ
พี่เด้งขึ้นนะเดี๋ยวผมตามเพราะผม
ไม่มั่นใจและงานนี้ให้พ่อเท่งร้องนำก่อน
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
ท่อนไหนร้องได้ร้องเสียดังเลยดีเจภูมิ
คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่า
ร้องเหมือนรีบไปไหนเนาะดีเจภูมิ
เป็นฉัน
ไม่มีพ่อเท่งช่วยงานนี้แย่แน่ๆ
มอบให้เธอ
ใครอยากไปดูคลิปเด็ดไปดูช่องดีเจภูมิได้เลยดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ